ผมพันโทจักริด กุวิลัง หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนกองกำลังสุรรี ขออนุญาตกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการติดปีกสานฝันกองกำลังสุรรี วันที่ 22 มกราคมถึง 1 มีนาคมนี้ สำหรับโครงการติดปีกนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 10 นาย กลุ่มที่ 2 กลุ่มพื้นที่พิเศษจำนวน 11 นาย คัดเลือกจากกลุ่มโรงเรียนพื้นที่ชายแดนให้กับนักเรียนที่เรียนดีในแต่ละจังหวัดเยาวชนในพื้นที่ชายแดน สามารถเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้อย่างทั่วถึง ซึ่งได้ริเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมและแนวการสอบเข้าศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการอยู่แล้วประกอบด้วย รวมนักเรียนเข้าร่วมโครงการและรับมอบโอวาทจากท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรีจำนวน 67 นาย โดยมีนักเรียนที่ต้องเดินทางไปสอบ
บาลตบมือพัด โอเคก็สวัสดีครับน้องๆพี่นะครับชื่อพี่ติวนะครับ ก็ส่วนคนต่อมาพี่
ป๊อปนะครับ
ก่อนจะมารู้จักกับโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
และ 6 ระยะเวลาการศึกษา 2 ปี โดยมีการสอนภาควิชาการเหมือนนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 และ 6 ในสายสา
ที่ได้ประกาศว่าเป็นสำนักงานพื้นที่พิเศษตามประกาศของกระทรวงการคลังครับและ 4 กลุ่มโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในลักษณะของพื้นที่พิเศษครับ
ในการสอบวิชาการครับมี 5 วิชาครับ 1. คณิตศาสตร์ 2. วิทยาศาสตร์ 3. สังคมศาสตร์ ศาสนาและวัฒนธรรม
ก็นักเรียนชั้นนำเหล่านั้นนะครับต้องมีความเป็นผู้นำด้วยซึ่งเป็นความแตกต่างของนักเรียนมัธยมทั่วไป เราก็เลยกำหนดคุณลักษณะ
อยู่ตรงส่วนกลางของพื้นที่เป็นสัญลักษณ์ของการผนึกกำลังสามเหล่าทัพบริเวณด้านหน้าอาคารเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุ
นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 58 นะครับนักเรียนในร้อย พระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 69 นะ
จบการศึกษานะครับจากโรงเรียนมัธยมนะครับจากโรงเรียนเบญจมหาราชจังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่ 57 นะครับ เป็นนักเรียนร้อยจปรนะครับรุ่นที่ อยู่ที่กองกำลังสุรนารีนะครับก็ได้มีการ ทำแผนได้มีการฝึกอะไรที่แล้วแต่ในการป้องกันชายแดนนะครับก็มีโอกาส ภาษาอังกฤษอีกหนึ่งวิชาครับ โอเค5วิชานะครับ
เรียนมาแล้วสรีถึงมีโครงการนี้ นะ อย่างแรกก่อนทำไมถึงมีโครงการนี้ ผมจะมีโอกาสเหมือนคนอื่นเขา หรือเปล่า กำลังจะบอกว่าเครื่องใหญ่ๆด้วยสมัยก่อนทุกวันเนี่ยเครื่องเล็กนิดเดียว โทรศัพท์สามารถที่จะ ถ่ายรูปก็ได้ นะเล่น ใครจะคิดว่ามนุษย์จะทำพวกนี้ได้ถ่ายรูปตอนนี้ส่งไปอเมริกา ใช้เวลา3 วินาที 4 วินาทีถึงไล่ควายไปไถนา ไถนาเลยใช้ควายนะสมัยก่อน เรียนหนังสือ จบป .4 จะส่งเรียนไม่ไหวเพราะว่า ผมมีพี่น้อง5 คนผมเป็นคนสุดท้อง 25 สมัยนั้น แล้วก็ไปเรียน ตามคำแหงต่อ พี่คนที่2จบป .4 คนที่3จบป .4 คนที่4จบป .4 ผมจบป .6